อัปเดตสวนให้พี่น้องเบิ่งจ้า เบิ่งต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่ง บักฮุ่ง ดกคักพุ่นน่ะ พูนหน่วย ดกอยู่ค่ะ ต้นทุเรียน ทุเรียน ต้นทุเรียนค่ะ มาเบิ่งบักหน้า หลายคัก ดกคัก งามัน โน้มลงหมดล่ะ มาเก็บเอาแน่พี่น้อง มาเก็บไปกินซอยแน่ มันไอ้อันนั้น มันหนักหน่วยมันหรือใด เบิ่งจ้ะเบิ่ง มันหนักหน่วยมันเลยแต่มัน อ่อน โน้มลงมาเบิดเลย จน จนจุขี้ดินก็มี จ้ะ เบิ่งต้นนี้เบิ่งงานี่ ลงมากองอยู่น้ำขี้ดินหมดเลยพี่น้อง ไปนะ เบ้ย บักนาว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ บักนาวพี่น้องบักนาว นี่อะ หน่วยใหญ่ๆนี่ แต่เสียดาย ถือกล่มมือนั้นฝนตก อ่อนลงมาจังใดบุ สิได้ตัดออก เสียดายหน่วยมัน มาเก็บไปกินซอยในพี่น้อง เฮ็ดจังไดสิกินหมด กินบ่เบิด ข่อยกินบ่หมด ไผบ่มีบักนาวกินก็มาเก็บไปกินเด้อพ่อใหญ่สวัยมาเก็บไปกินซอยแหน่ บักนาว งามันหักลงมาโพ้นไปกองอยู่ในขี้ดินเพิ่นบัดนี้ กองอยู่ในดินเพิ่น แต่เสียดายคัก แต่เสียดายเสียดาย แต่เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่เฮ็ดจังไดละงามันหักลงมาสิได้ตัดมันออกแล้ว เสียไปไว้ไสน้อ มาดูตรงนี้ อืม บักนาว หน่วยหน่วย มะเขือ มะเขือต้นเดียวก็กินน้ำบ่ทันสุกเบิด <laughs> ฝนตกมากอะ ข้างผักสลิดข่อยกับเมบเอ็ดเลดอยู่พี่น้อง ท่านได้มายกขึ้นอยู่ จ้า อุ้ย บ่ได้เขามาเบิง ตัวอะไรมากินเนี่ย อู้คือมีแต่กลางแนวนี้ละบาดนี้ เอา ใส่ละโตกินเพิ่น โตอีหยังละมากินนี่ หาซอยให้พี่น้อง โตอีหยังมากินใบบักม่วงหาวข่อย มะม่วงหาวนี่ มีอยู่หน่วยหนึ่งนั่นนั่น อุ้ย คือมีแต่กลางแนวนี้ เห็นแต่หลักฐานพุ่นน่ะ หลักฐานเพิ่น ตายตายตาย เหลือแต่กลาง โตเพิ่นอยู่ไสน้อบาดนี้ เอา มีหน่วยตั้งว่าหน่วยหนึ่งพุ่นน่ะ มีตัวอีหยังน้อมากินบาดนี้ โอ้หมดกัด เขือ ต้นมะเขือน้อย ต้นมะเขือน้อย ผักชายากำลังแตกหน่อแตกแหนงขึ้นมาใหม่ ต้นที่พาพี่น้องมาเก็บ อัปเดตสวนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จ้า ต้นมะละกอ กล้วย ข้างผักสลิดข่อยเมบอยู่ในขี้ดินพุ่นนะ ฝนตกมามื้อนั้น ต้นไม้หักเลยเมิดเลย ต้นไม้ หักลงเมิดเลยพี่น้อง พริกก็กำลังเป็นหน่วย พริกก็กำลังเป็นหน่วยพี่น้อง นี่คือดอกกระเจียวเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ดอกกระเจียวนี่ นี่ดอกหนึ่ง มาทางนี้อีก ทางนี้อีก นั่นนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นั่นนั่นนั่น ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ไปทางพูนเหี่ยวไปพูน ไปทางนี้ ไปทางนั้น สุดเลยเป็นโลกไก่ หันมาใส่ต้นมะนาวอีก ต้นใบมะกรูด มะนาว คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเด้อที่เขามารับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี รวยๆสุขคนจ้า สวัสดีค่ะ